สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ ทุกคนคือการเจาะเด่นเนาะทุกคนเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะค่ะ ถ้าไม่ชอบรอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะ ทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยนะ ทุกคนขาใจตื่นเพราะแมนตื่นสายดอกทุกคนทำนั่นทำนี่มันสายเองนะคะ ทุกคนก็เลยรีบนะคะ ทุกคนค่ะก่อนอื่นนะคะ ไปดูที่ สิบสอง ก่อนทุกคนวันนี้แนวทางไม่ค่อยเข้านะ ทุกคนเข้าแต่สองหน่อยแรกวันที่ สิบสอง ใจให้เด่นเฉพาะกิจหนึ่งและศูนย์นะคะ มา เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ มาคู่มัดรวมเลย เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เนาะค่ะทุกคนหน่อยกิจแต่ไม่ค่อยมีที่ตามนะหน่วยกาชาติเด้งนะคะ ให้สองและหนึ่งมาทอนี่แหละพี่น้องมา สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง นะคะ เข้าคู่ตัวเจาะมัดรวม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะคะ ทุกท่านน้อยพิเศษนะคะ ให้เจ็ดและหกมา หก เก้า สี่ สี่ แปด ขอโทษขออภัยจะเขียนสลับกันนะทุกคน หลุดนะคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ น้อยปกติให้เก้าและแปดมา แปด สาม หก สาม สาม ทุกคน แปดมาหลักร้อยหลุดนะคะ คู่ด้านบนหลุด เลขเด่นประจำวันมาหก วันนี้จับแนวทางยากมาก ทุกคนน้อย วี ไอ พี ให้สามและสองมา เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด มัดรวมมาเจ็ดนะคะหลุดพี่น้องคะหลุดหลายกว่าเขาพี่น้องวันที่สิบสองเอาวันที่สิบสามไม่รู้ว่าทุกคนจะตามกันไหมนะคะ ไปต่อพี่น้องสิบสามเจ้าผลการออกรางวัลสิบสองมานะคะสี่ตัวบนนอยปกติเจ็ด แปด สาม หกนอยพิเศษหก หก เก้า สี่นอย วี ไอ พี หก เจ็ด สี่ แปดนะคะเอามาบวกกันพี่น้องเจ็ดบวกแปดบวกสามบวกหกบวกหกบวกหกบวกเก้าบวกสี่บวกหกบวกเจ็ดบวกสี่บวกแปดได้เจ็ดสิบสี่นะคะเจ็ดสิบสี่ลบหนึ่งเหลือเจ็ดสิบสามบวกหนึ่งได้เจ็ดสิบห้าจะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกท่านใครอยากได้สามตัวสาม สี่ ห้านะคะ ตัวท้ายจะจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่งถึงห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า นะคะทุกท่านสาม หนึ่งถึงสาม เก้า เจมักสาม สองนะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้านะคะ สี่หนึ่งถึง สี่เก้า เจมักสี่หนึ่งพี่น้อง สี่สาม ชอบคู่ไหนทุกคนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคนไปแล้วกลับด้วยทุกคู่สี่หก สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่ง ห้าสี่นะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะทุกคนห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะคะแล้วตะมักพี่น้องมาดูตัวเด่นค่ะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบ ถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันวันนี้ก็อย่างที่ว่านะคะทุกคนคลิปจะเร็วหน่อยนะคะทุกคนค่ะขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนเด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกท่าน หน่วยกาชาดหกและห้านะคะพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วนะทุกคนจะหยุดสัปดาห์หนึ่ง เอ่อวันอาทิตย์วันเดียวนะคะพิเศษแปดและเจ็ดนะคะ ปกติหกและห้า วี ไอ พี แปดและเจ็ดทุกคนค่ะวันนี้เลขน้อยมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะทุกคน เบิ้ลในตัวแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้านะคะ ชนชนเลขเด่นประจำวันอยู่ทุกคนเจ็ดเจ็ดเบิ้ลด้านบนสามสามสี่สี่ห้าห้าชนห้าห้านะคะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบพี่น้อง ที่นี้นะคะมาดูตัวเจาะทุกคน เฉพาะกิจศูนย์และเก้าตัวเจาะสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าสำหรับใครชอบเลขศูนย์ประจำวันเสาร์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามารถ ใช้ได้ทุกทุกวันเสาร์นะคะทุกท่านทุกทุกรอบในวันเสาร์กาชาดกับปกติเหมือนกันหกและห้านะคะ สามห้าสี่ห้าห้าสามหกสี่หกห้าหกนะคะทุกท่าน เหมือนกันกับนอยปกนะคะนอยพิเศษแปดและเจ็ดเหมือนกันกับนอย บี สามแปดสี่แปดห้าแปดสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าทุกท่านค่ะเนี่ยทุกคนมักจะมีตัวหนังสือมากันแบบนี้เพราะว่าใจ เปิด ใจเปิดแฟลชนะทุกคนถ้าไม่เปิดเปิดไฟด้วยก็ไม่สว่างนะคะก็เลยแก้ปัญหาโดยการเปิดเนาะทุกคนก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาบางทีเจ๊ก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นเนาะทุกคน เอาแปดกับเจ็ดพูดแล้วเนาะพี่น้องลืมสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามแปดสี่แปดห้าแปดนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวใจขอเขียนเลขเด่นประจำวันสักครู่เนาะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขวันเสาร์เนาะทุกคนเจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะ เลขเจ็ดกับเลขสอง เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกทุกวันเสาร์นะคะทุกท่าน ทุกรอบในวันเสาร์นะคะแต่นะคะ เอฟ ซี ค่ะก่อนที่จะตามเนาะทุกคน เลขเด่นประจำวันจะมีวันละสองตัวนะคะทุกท่าน ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยทุกคนเอามาอีกแล้วพี่น้องตัวหนังสือ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยทุกคน เจ็ดกับสองตัวไหนเดินนะคะมาถึงหน่อยเราค่อยเดินตามนะคะทุกคนถ้ายังจะจะตามเลขเด่นประจำวันเนาะทุกคน ก็ ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีเช่นเคยทุกคนค่ะสำหรับมัดรวมวันนี้นะคะอยู่ที่เก้ากับหนึ่งทุกคนมาดูคู่มัดรวมค่ะทุกคนคู่มัดรวมมีสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้านะคะทุกท่านคู่มัดรวม แต่ทีนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนล่ะทำยังไงนะคะให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกกับมัดรวมหรือจับเด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันได้ทุกคนตัวอย่างเช่นน้อยเฉพาะกิจศูนย์และเก้ามัดรวมเก้าและหนึ่งจะจะทำให้ดู กับมัดรวมนะคะท่านจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ น้อยเฉพาะกิจนะคะศูนย์และเก้าเนาะทุกคนศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะคะ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หนึ่ง เก้าจับแบบนี้ไปทุกนอยนะคะทุกคนจับไขว้นะคะทุกคนคะ แต่นะคะทุกท่าน เอ่อเรามาวิเคราะห์แนวทางกันเนาะค่ะก่อนที่จะจับไขว้หรือจับอะไรนะคะทุกคนเราต้องดูก่อน นอยเฉพาะกิจทุกคนไม่ตามอยู่แล้วใจคิดว่านะคะนอยเฉพาะกิจบางคนก็ตามนอยกาชาดเนาะนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวง เอฟ ซี จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันคือน้อยวัดดวงล้วนๆถ้าสมมุติว่าสามน้อยแรกเนี่ยทุกคนตัวเด่นเข้าคู่ตัวเจาะเข้าทุกคนไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย วี ไอ พี เลยขนาดเมื่อวานสองนอยแรกนี่เข้า สามนอยสุดท้ายตุยก็มีนะคะทุกท่าน สามารถไหลนะคะไหลได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันก็มีวันเข้ามันหลุดนะทุกคน นะคะแต่ว่าถ้าสามน้อยนี้หลุดหมดล่ะทำยังไงให้ทุกคนมาดูนะมัดรวมเดินหรือไม่เจ็ดกับสองเดินไหมนะคะตัวไหนเดินตามตัวนั้นตัวที่เดินหมายความว่าตัวที่มาซ้ำกันแล้วสองครั้งอาจจะมีครั้งที่สามก็คือการวัดดวงนะคะทุกท่าน แต่ทีนี้ถ้าหลุดหมดล่ะน้อยแยกก็หลุดมัดรวมก็หลุดเจ็ดกับสองก็หลุดล่ะทำยังไงนะคะให้ทุกคนหยุดหกกับห้าและแปด เจ็ดนะคะ ให้ทุกคนสังเกตทุกคนสังเกตสามนอยแรกเนี่ยทุกคนถ้ายังอยากตัดตามนอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะให้สังเกตดูว่าตัวเลขตัวไหนที่เดินตัวเลขตัวเดินที่ใจบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ มาแล้วสองครั้งนะคะอาจจะมีครั้งที่สามสำหรับสายวิ่งสายลูดอาจจะรอดก็ได้ถ้าตุยมาหมดทั้งสามนอย นะคะทุกท่านก็ประมาณนี้นะคะทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเช่นเคยนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้วันที่สิบสามใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับ F สำหรับคลิปนี้ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ